สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่5พฤษภาคม2567เวลา 12:15 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเส้นมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่5พฤษภาคม2567นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสยามเสือต้อมเกาะล้านส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอานนท์เกียรติไพศาลพิกัด103ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือสายนครนายกหนุ่มสารยาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องนภา BCK ยิมพิกัด120ปอนด์นะครับคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือสลาตันจิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเพชรเกียรตินาวีพิกัด138ปอนด์นะครับและคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรพญาไทแสงมรกตส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญพิกัด132ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่5พฤษภาคม2567นะครับเวลา 12:15 น.โดยประมาณนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์นะครับโยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง PPTV HD ช่อง 36มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรสยามเสือต้อมเกาะล้านนะครับหรือว่าชอแชมเปี้ยนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอานนท์เกียรติไพศาลนะครับพิกัดก็คือ103ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสระแก้วนะครับวัย16ปีนะครับสูง160เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งบูดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี่ก็ต้องบอกว่าสดเลยนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชอแชมเปี้ยนนะครับที่จังหวัดสระแก้วนะครับมีคุณเกียงศักดิ์อนานูนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับก็มีชนะคะแนนณโมสอพัทโทนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนพึ่งดำบ้านแดมบ้านะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับวันนั้นทางด้านเพชรสยามมาเข้าเวรแทนทางด้านเหล็กขึ้นรูปด้วยนะครับแต่ก็สามารถเอาชนะคะแนนนักมวยตัวยืนอย่างพึ่งดำมาได้นะครับล่าสุดนะครับก็ย้ำแค้นเอาชนะคะแนนทางด้านพึ่งดำบ้านแดมบ้าที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับต้องบอกว่าฟอร์มสดเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอานนท์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีวัย 16 ปีนะครับเป็นมวยเก่งจากภูธรนะครับแล้วก็เป็นพี่ชายของทางด้านเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลนะครับก็เพิ่งเข้ากรุงไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกนะครับเคยมีรายการชกที่เวทีเมืองกรุง1ไฟนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์แห่งนี้นะครับโดยจะชกกับทางด้านเพชรพันทองสพนินทรนะครับวันที่ 20 เมษายนปี 67 นะครับแต่ว่าถอนไปนะครับทำให้ยังไม่ได้ชกเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงเลยนะครับไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกครับส่วนใหญ่ก็จะชกอยู่แถบเวทีภูธรบ้านเกิดส่วนใหญ่นะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกในการเข้ามาชกที่เวทีเมืองกรุงนะครับก็ขึ้นมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับโดยมีทางด้านเสี่ยท็อปแสงมรกตนะครับประกาศสิทธิ์อำอนันต์นะครับคอยดูแลนะครับไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกนะครับเป็นมวยเก่งจากเวทีภูธรส่วนใหญ่ก็จะชกที่เวทีภูธรนะครับก็ต้องกราบขออภัยกับพี่น้องแฟนมวยมาด้วยนะครับหาฟอร์มการชกช่วงหลังของทางด้านเพชรอานนท์ไม่เจอนะครับส่วนใหญ่จะชกที่เวทีภูธรนะครับทำให้ค้นหาฟอร์มการชกไม่เจอนะครับเวทีเมืองกรุงนี่น่าจะเป็นไฟแรกเลยนะครับก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องแฟนมวยด้วยนะครับจากนั้นคู่นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับเพชรสยามเสี่ยต้อมเกาะล้านนะครับเคยเห็นฟอร์มการชกมา2ไฟล่าสุดนะครับแล้วก็ฟอร์มสวยด้วยนะครับเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงที่เวทีจิตเมืองแห่งนี้นะครับ2ไฟล่าสุดแล้วก็โชว์ฟอร์มสวยด้วยนะครับเห็นฟอร์มการชกแล้วนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับน่าจะเข้ากรุงเป็นไฟแรกนะครับแล้วก็ไม่เคยเห็นฟอร์มการชกไม่เคยเห็นสไตล์การชกแล้วก็ค้นหาฟอร์มไม่เจอด้วยนะครับเบื้องต้นขอชอบไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับเพชรสยามเสี่ยต้อมเกาะล้านนะครับเดี๋ยววันชกวันชั่งจริงนะครับก็จะมาอัปเดตข้อมูลมวยแล้วก็รวมไปถึงฟอร์มการชกของทางด้านฝ่ายน้ำเงินให้พี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันอีกครั้งครับเบื้องต้นขอชอบไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับเพชรสยามเสี่ยต้อมเกาะล้านเพราะว่าเคยเห็นฟอร์มการชกและเคยชกที่เวทีเมืองกรุงมาแล้ว2ไฟนะครับคู่เปิดหัวนะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามเสี่ยต้อมเกาะล้านครับมาถึงคู่ที่2นะครับทางด้านฝ่ายแดงคือสายนครนายกหนุ่มสารยานะครับหรือว่าจิตสารยาหรือว่าสกสุงยิมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องนภา BCK ยิมนะครับหรือว่าสสต้อย8ริ้วชื่อเก่าก็เรดาร์10 ปาโอนะครับพิกัด120 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสายนครนี่เป็นนักชกจากจังหวัดนครปฐมวัย 16 ปีสูง 170 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือสูงยาวนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับวงในไล่แขนนะครับปั้มตีแข็งแกร่งนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตสารยาที่จังหวัดนครปฐมนะครับมีคุณสมจิตคุ้มแวะนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับแล้วก็มีนายกหนุ่มนะครับนายกณัฐวัฒน์ปริยพานิชนะครับนายกเทศมนตรีสารยาจังหวัดนครปฐมให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับมีแพ้นอกยกที่2ขาวผ่องลูกพ่อพญาเสือที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเสือส่วนอาหารปีกไม้นะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับล่าสุดนะครับแจ้งเกิดนะครับชนะคะแนนเหล็กเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่านะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิว3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องนภานะครับนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทราวัย 17 ปีสูง 170 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีอาวุธรุนแรงนะครับกระดูกดีด้วยนะครับแต่ว่าร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าเรื้อหายจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณ 6-7 เดือนนะครับแต่ว่าชื่อมวยดูได้เปรียบนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ BCK ยิมสสต้อย8ริ้วนะครับมีคุณกฤษไกรกลางนะครับเป็นคนดูแลแล้วก็มีสสชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์นะครับให้การสนับสนุน3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีชนะคะแนนพลอยทวีศักดิ์แสงมรกตนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์หลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนกล้าพยัคฆ์ทีเด็ด99นะครับในศึกก้าวมวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนหลานยาแก้วต่อศิลาพลนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูง 170 เซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็สูง 170 เซนติเมตรนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมานะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ50ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมา60ไฟนะครับดูว่าฝ่ายน้ำเงินชกมวยมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง57ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ58นะครับน้ำหนักปล่อยๆของด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูหนักกว่านะครับคู่นี้นะครับชื่อมวยกระดูกมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูว่ากระดูกมวยมาก่อนนะครับผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับพลอยทวีศักดิ์แสงมรกตก้าพยัคฆ์ทีเด็ด99นะครับหลานยาแก้วต่อศิลาพลนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ปะทะมาหมดแล้วนะครับก็ดูว่าชื่อมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าร่างกายดูเป็นรองนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกไว้ไฟล่าสุดแพ้คะแนนหลานยาแก้วที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ14 ตุลาคมปี 66นะครับปลายปีที่ผ่านมานะครับเท่ากับว่านัดนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับเรือเวทีไปประมาณ 6-7 เดือนเลยนะครับก็ดูว่าร่างกายเป็นรองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนะครับซ้ายนครนี่ร่างกายดีกว่าเพราะว่าชกเคลื่อนไหวต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยมาที่หลังนะครับคู่ที่บทเบียดไปแล้วนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องนภา BCK ยิมนะครับร่างกายอาจจะดูเป็นรองก็จริงนะครับแต่ผมดูว่ากระดูกมวยน่าจะช่วยได้นะครับแต่คู่นี้แนะนำให้เข้าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแล้วก็เน้นซื้อขายทำกำไรดีกว่านะครับเพราะว่าชื่อมวยดีกว่ากระดูกมวยมาก่อนก็จริงนะครับแต่ว่าร่างกายดูเป็นรองนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องนภา BCK ยิมนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างสายนครนายกหนุ่มสารยาไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับแต่ถ้ามีราคาแนะนำให้บังทุนด้วยนะครับคู่ที่2นะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องนภา BCK ยิมครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือสลาตันจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าโตโยต้าระยองนะครับหรือว่าสจต้อย8ริ้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเพชรเกียรตินาวีนะครับหรือว่าเกียรติชัดชัยนะครับหรือว่าแสนคมสอทุ่งทองพิกัด138 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับสลาตันเป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีวัย 25 ปีสูง 168 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทเปิดเกมบู๊ชวนทะเลาะนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงนะครับอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายกระแลกกาส่วนนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ก็เรือเวทีไปประมาณ 8-9 เดือนเหมือนกันนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่โตโยต้าระยองนะครับมีคุณนงนะครับโตโยต้าระยองนะครับหรือว่านรงค์ป้องทัพไทยนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงสลาตันนะครับก็แพ้น็อกยกที่3ฉลองศึกอีเกิลมวยไทยนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้น็อกยก3นะครับซุปเปอร์เล็กทอพิทักษ์สูงเนินนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในศึกบุญคูณลานนามหากุศลนะครับล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่2วรพลนะครับเกียรติชัชนันนะครับในศึกวันลุมพินีนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้รวดทั้ง3ไฟเลยนะครับและที่สำคัญเป็นการแพ้น็อกทั้ง3ไฟเลยนะครับก็ถือว่ากระดูกดีแต่ว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ค่อยชอบอาวุธหนักแรงสักเท่าไหร่นะครับฝ่าย3ไฟหลังสุดแพ้น็อกมารวดเลยนะครับฟอร์มไม่ดีร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะครับไฟล่าสุดชกไว้ก็25นะครับสิงหาคมปี66นะครับปลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับไฟนี้ก็ถือว่าเรือเวทีไปประมาณ 8-9 เดือนนะครับก็ดูว่าร่างกายเป็นรองครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเพชรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกำแพงเพชรวัย 22 ปีสูง 170 เซนติเมตรนะครับก็เป็นมวยขวานะครับประเภทฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับเป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายเหมือนกันนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติชัดชัยนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับมีอาจารย์โด่งนะครับชัดชัยเดชานนท์นะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเพชรก็ไม่มีการตัดสินนะครับคู่ต่อสู้โดนไล่ลงในยกที่3นะครับวันนั้นชกกับบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนออโต้วอทวีเกียรตินะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนน 90,000 สกสุงหายิมนะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิว3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไม่มีการตัดสิน1ฝ่ายชนะ1ฝ่ายแล้วก็แพ้1ฝ่ายนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านิดๆนะครับเพราะว่ายังมีการชนะ1ฝ่ายด้วยนะครับส่วนสูงนี่ทางด้านฝ่ายแดงสูงแค่168นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่สูงประมาณ170นะครับก็ถือว่าน้ำเงินจะดูลอยๆนะครับชกมวยมาทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาเป็นร้อยเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ชกมาไม่ต่ำกว่าร้อยเช่นเดียวกันนะครับสถิติการชกมวยถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ว่าร่างกายนะครับชื่อมวยกระดูกมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับแต่ถ้าพูดถึงร่างกายนะครับหนุ่มสดห้าวเคลื่อนไหวร่างกายต่อเนื่องสม่ำเสมอก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเพชรเกียรตินาวีนะครับคู่นี้นะครับต้นๆทางด้านฝ่ายแดงถือว่าอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วนะครับผมชอบไปที่สภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเพชรเกียรตินาวีนะครับผมดูว่าร่างกายดูดีกว่านะครับเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องฝ่ายแดงนี่เรือเวทีไปประมาณ 8-9 เดือนนะครับฝ่ายนี้ผมดูว่าน่าจะเป็นการกลับมาเคาะสนิมไปก่อนนะครับไฟนี้น่าจะเรียกสภาพร่างกายก่อนนะครับดูว่าสภาพร่างกายเป็นรองครับไปปลายถ้าไม่รับหล่นนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเพชรเกียรตินาวีนะครับวันนี้น่าจะ ยืนระยะได้ดีกว่านะครับหนุ่มสด5กว่าน่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างสลาตันจิตเมืองนนท์ไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของศึกมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเพชรเกียรตินาวีครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับหรือว่าสนครตูมหรือว่าเทวันโภชนานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับหรือว่าปอปานีพิกัด132 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรพญาไทเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษวัย 21 ปีสูง 174 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับขวางหน้าค้ำแทงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับมีทางด้านเสี่ยท็อปแสงมรกตนะครับประกาศสิทธิ์อัมอนันต์นะครับเป็นคนดูแล3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะคะแนนทรงชนะต่อบูสลีที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนดาวจิตเมืองนนท์นะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวล่าสุดนะครับชนะคะแนนเดือนจิตเมืองนนท์ในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิว3ฟอร์มหลังสุดชนะรวดมาทั้ง3ไฟเลยนะครับฟอร์มสด ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปาฏิหาริย์เป็นนักชกจากอุบลราชธานีนะครับวัย 22 ปีนะครับสูง 174 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาเช่นเดียวกันนะครับครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมสาดแข้งขวางหน้าค้ำแทงแรงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอหลักบุญนะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับมีเสี่ยวุฒิพอหลักบุญนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีพลตำรวจโทพานุรัตน์หลักบุญครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุน3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินปาฏิหาริย์มีเสมอยอดธงสจต้องปาจีนที่เวทีรังสิตหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนยอดธงสจต้องเวปาจีนที่เวทีรังสิตนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่3ไก่ป่าพอวิเศษยิมที่เวทีราชดำเนิน3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่3รสชาติเสมอ1แพ้1แล้วก็ชนะ1นะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินสูงเท่ากันนะครับ174 เซนติเมตรนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับฝ่ายแดงชกมาประมาณ100ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณเกือบ100ฝ่ายใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง63ฝ่ายน้ำเงินก็63นะครับถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่นี้ถือว่าใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันแทบจะทุกอย่างเลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชื่อมวยกระดูกมวยดูมาก่อนนะครับเคยเสมอเคยชกกับทางด้านยอดธงสจต้องปาจีนไก่ป่าพอวิเศษยิมดูว่าชื่อมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูมาก่อนแต่ว่าฟอร์มสดนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับเพราะว่า3ไฟหลังนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าต่างศึกต่างสายนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรพญาไทแสงมรกตนี้ก็เป็นเจ้าของศึกนะครับเพราะว่าชกอยู่สายศึกจิตเมืองนนท์อยู่แล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่มาเยือนนะครับเพราะว่าเดิมทีจะชกอยู่แถบศึกเพชรยินดีนะครับวันนี้มาเยือนนะครับบรรยากาศหน้าเสืออาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่ามาเยือนแต่ว่ากระดูกมวยดูดีกว่าครับเพราะว่าปะทะแล้วก็ผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดูว่ามาเยือนสภาพแวดล้อมบรรยากาศอาจจะดูเป็นรองก็จริงนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูได้เปรียบนะครับดูมาก่อนนะครับวันนี้น่าจะช่วยได้เยอะนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนเจ้าถิ่นอย่างเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามเสียต้อมเกาะล้านนะครับเคยเห็นฟอร์มการชกที่เวทีเมืองกรุงมาแล้ว2ไฟต์แล้วก็โชว์ฟอร์มสวยด้วยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยังไม่เคยเห็นฟอร์มการชกที่เวทีเมืองกรุงนะครับส่วนใหญ่จะชกที่เวทีภูธรทั้งสิ้นนะครับวันนี้น่าจะเป็นไฟแรกในการชกเวทีเมืองกรุงนะครับไม่เคยเห็นฟอร์มนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับเพชรสยามเสียต้อมเกาะล้านเคยเห็นฟอร์มการชกที่เวทีเมืองกรุงไว้2ไฟโชว์ฟอร์มสวยด้วยนะครับส่วนคู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องนภา BCK ยิมนะครับชื่อมวยมาก่อนนะครับกระดูกมวยดูดีกว่านะครับเคยปะทะหลานยักษ์แก้วก้าพยัคฆ์ที่เด็ด99นี่ก็ปะทะมาหมดแล้วนะครับดูว่าชื่อมวยดูดีกว่าแต่ว่าร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าเรือเวทีไปประมาณ 6-7 เดือนนะครับแต่ก็ยังเชื่อชอบไปที่กระดูกมวยนะครับแต่ถ้ามีราคาแนะนำให้บางทุนด้วยนะครับเพราะว่าร่างกายดูเป็นรองหายไป 6-7 เดือนนะครับแต่ชอบไปที่ชื่อมวยกระดูกมวยครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องนภา BCK ยิมนะครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเพชรเกียรตินาวีนะครับชื่อมวยกระดูกมวยมาที่หลังนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่าแน่นอนนะครับชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับฝ่ายแดงนี่ประเภทหนักแรงเก๋ากระดูกดีนะครับแต่เรือเวทีไปประมาณ 8-9 เดือนฟอร์มไม่ดีด้วยนะครับ3ไฟหลังสุดนี้แพ้น็อกมารวดเลยนะครับร่างกายดูเป็นดอกคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเพชรเกียรตินาวีและคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับบรรยากาศเป็นรองนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่านะครับผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับคู่ที่4ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ